อันนี้แม่นเส้นทางไปเมืองปากกระดิ่งนี่ตัวนี้แม่นฝั่งซ้ายนี่แม่นแม่น้ำกระดิ่งเนาะ แม่น้ำกระดิ่งตัวนี้นะ อันนี้แม่นเส้นทาง อยู่แค่แม่น้ำมันทัน มีภูเขาทางขวามือนี่ธรรมชาติสวยงามเลยดิ ธรรมชาติแบบเป็นตะบึงเป็นตะแยงแบบว่าเขียวนอนยามนี่ที่พ่อไว้ซะ ยามนี่แห้งงาม อากาศกับแบบว่ากำลังซุ่มซื่นดีนะ กำลังซุ่มซื่นเส้นทางงามนี่แม่น้ำงามคือที่เย็นครับเนาะแม่น้ำเนาะ
เย็นนะ
เย็นโอ้
ครับ เย็นจนห้ำหดเลยจ้ะ
มา <laughs> บ้าน คอยเซ็นเซอร์ไว้เด้อคอยไลฟ์สด <laughs>
บ่เป็นหยังห้ำมันเป็นหยังมันก็ธรรมดาอยู่
เออ หามหด เนาะโอ้นี่มีหยัง หัวหาด ไส้ค่ำบ่ หัวหาด ไส้ค่ำ หาดไส้ค่ำ